นิทานสอนใจ เรื่อง รักลวงใจพญางูขาว ณ ป่าลึกที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกหนา มีทะเลสาบเงียบสงบอยู่กลางป่า มีตำนานเล่าว่า ภายในทะเลสาบนั้น มีพญางูขาว ผู้มีอำนาจเหนือธรรมชาติครอบครองอยู่ พญางูขาวนี้มีร่างงดงามตระการตา และสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ หากต้องการ แต่พญางูขาวมักอยู่ในร่างของงูใหญ่ที่ยาวราวสิบเมตร ผิวขาวดั่งหิมะ และตาสีเขียวมรกตที่สามารถมองทะลุจิตใจของมนุษย์ได้ วันหนึ่ง มีหญิงสาวชาวบ้านชื่อว่าบัว อาศัยอยู่ใกล้ทะเลสาบ เธอเป็นหญิงที่มีจิตใจงดงาม มีความกรุณาและเมตตาต่อสรรพสิ่งในธรรมชาติ วันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเดินผ่านป่า เธอได้พบกับพญางูขาวที่ได้รับบาดเจ็บหนัก พญางูขาวถูกล่าโดยมนุษย์จับเข้ากรงด้วยเจตนาไม่ดี แต่บัวกลับไม่กลัว เธอเข้าไปช่วยปลดปล่อยพญางูขาวออกจากกรง และรักษาแผลเขาด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ขณะที่บัวกำลังช่วยดูแลพญางูอยู่นั้น เธอมีความรู้สึกว่าพญางูตัวนี้มีพลังอำนาจไม่เหมือนงูตัวอื่นๆที่เธอเคยพบมา เธอถูกดึงดูดด้วยความสง่างามและความแปลกตาของงูตัวนี้ แต่เธอก็ยังคงระวังตัว บัวพูดกับงูว่า เจ้างูใหญ่ เจ้าไม่ทำร้ายข้าใช่ไหม ข้าจะดูแลเจ้าเองนะ เจ้าไม่ต้องกลัว ข้าจะช่วยรักษาบาดแผลให้เจ้า ขณะที่บัวกำลังสาละวนกับการใส่ยาให้พญางูอยู่นั้น พญางูขาวก็คิดในใจว่า นางคนนี้ไม่เหมือนมนุษย์คนอื่นๆ นางไม่กลัวข้า และนางไม่ได้วิ่งหนีไป แต่นางกลับใจดีมีเมตตามาช่วยเหลือข้า บัวยังคงพูดกับงูว่า เจ้าได้รับบาดเจ็บหรือ ข้าจะช่วยดูแลเจ้าเองนะ เจ้าไม่ต้องกลัวข้านะ ข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี ขณะที่บัวดูแลรักษาพญางูขาว เธอก็เริ่มพูดคุยกับเขาไปเรื่อยๆ แม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าเขาฟังเธอเข้าใจ เธอเริ่มรู้สึกผูกพันกับงูยักษ์ตัวนี้ ข้าไม่รู้ว่าเจ้ามาจากไหน หรือเจ้าเป็นใคร แต่ข้ารู้ว่าเจ้าคือเพื่อนที่ข้าต้องการช่วยเหลือ เจ้าอยากจะไปอยู่กับข้าไหมล่ะ พญางูขาวรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของนาง จึงเอาหัวมาเกยที่ตักของนาง และคิดในใจว่า นางช่างเป็นหญิงที่มีจิตใจงดงามนัก ข้ารู้สึกได้ถึงความกรุณาของนาง ข้าจะต้องตอบแทนนางให้ได้ในสักวันหนึ่ง บัวได้นำพญางูขาวกลับไปบ้านด้วย เธอดูแลรักษาบาดแผลให้เขาเป็นอย่างดี หลายวันต่อมาเมื่อพญางูขาวหายดีแล้ว เขารู้สึกซาบซึ้งในเมตตาของบัว และเกิดความรักในใจของเขา พญางูขาวจึงแปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงาม ชื่อนาคิน และได้เดินทางไปหาเธอในรูปแบบของมนุษย์ เพื่อขอบคุณเธอ บัวไม่รู้ว่าชายหนุ่มคนนี้คือพญางูขาว แต่เธอรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น และความกรุณาที่เขามี ทั้งสองเริ่มสานความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ท่านเป็นใครมาจากไหน ทำไมท่านถึงเดินทางมาถึงที่นี่ได้ นาคินจึงตอบว่า ข้าเดินทางมาจากภูเขาฝั่งโน้น บ้านข้าอยู่ทางโน้น ข้ามาเพื่อท่องเที่ยวในไพร จึงมาพบกับเจ้า บัวมีความรู้สึกเขินอาย เมื่อสบสายตากับชายหนุ่มที่ส่งสายตาบ่งบอกถึงความรักและความห่วงใยที่เขามีต่อเธอ บัวจึงเล่าให้ฟังว่า เธออยู่คนเดียวพ่อแม่ของเธอเสียชีวิตหมดแล้ว หลังจากนั้นเธอจึงใช้ชีวิตโดยการเก็บผักหักฟืน และหาของป่าในการดำรงชีวิต นาคินได้ฟังดังนั้นก็ยิ่งรู้สึกสงสารและเป็นห่วงเธอมากขึ้น เขาจึงบอกว่า บัวต่อไปเธอไม่ต้องกลัวนะ จากนี้ไปพี่จะมาอยู่ดูแลปกป้องบัวเอง บัวจะได้ไม่ต้องลำบากไงจ๊ะ บัวมองหน้าชายหนุ่มและรู้สึกตกหลุมรักเขาทันทีที่เห็น ทั้งสองคนจึงตกลงใจแต่งงานกัน และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อย่างไรก็ตาม ความสุขของทั้งสองคนก็ไม่ยืนยาว เพราะบัวเริ่มสังเกตว่ามีบางอย่างแปลกประหลาดเกี่ยวกับนาคิน เขามักจะหายไปในตอนกลางคืน และมีบางครั้งที่เธอรู้สึกว่าเขาไม่ใช่มนุษย์อย่างที่เขาแสดงออกมา วันหนึ่งบัวทนความสงสัยไม่ไหว จึงเอ่ยปากถามนาคินออกไปว่า พี่นาคิน ตอนกลางคืนพี่หายไปไหนจ๊ะ ทำไมน้องตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจอพี่ นาคินทำสีหน้ากังวล และตอบบัวไปว่า อ๋อ พี่ปวดท้องน่ะ ตอนกลางคืนดึกๆ พี่มักจะปวดท้องเป็นประจำ ก็เลยต้องออกไปทำธุระนะจ๊ะ บัวก็ยังไม่หายสงสัย และถามต่อว่า แต่พี่หายไปนานเลยนะจ๊ะ บัวตื่นขึ้นมา ไม่เจอพี่ก็เลยนั่งรอนะจ๊ะ พี่หายไปจนเกือบเช้าถึงกลับมา พี่หายไปไหนกันแน่จ๊ะ นาคินมีสีหน้าอึดอัด และไม่รู้จะตอบคำถามอย่างไรดี จึงบอกกับบัวไปว่า น้องอย่าคิดมากเลยนะบัว พี่ไม่ได้ไปไหนหรอกจ้ะ พี่ก็แค่ออกไปทำธุระข้างนอกน่ะ บัวเห็นสีหน้าที่อึดอัดของนาคินดังนั้น จึงไม่ถามต่อ จึงได้แต่เก็บความสงสัยไว้ในใจ ในกลางคืนวันหนึ่ง บัวมีความฝันประหลาด ที่เธอเห็นนาคินกลายร่างเป็นงูยักษ์ ความฝันนี้ทำให้เธอสงสัยในความจริงเกี่ยวกับนาคิน ในตอนเช้าขณะที่รับประทานอาหารร่วมกันอยู่ บัวจึงพูดว่า พี่นาคิน ข้าฝันถึงพี่ แต่ในฝัน พี่กลายเป็นงูขาวขนาดใหญ่ พี่จะบอกบัวได้ไหมจ๊ะ ว่าความฝันนั้นมันหมายความว่ายังไง นาคินจึงปลอบบัวว่า บัวไม่ต้องคิดมากหรอกจ้ะ บางทีความฝันก็เป็นแค่ภาพสะท้อนของความกลัว หรือความปรารถนาในใจของเรา อย่าปล่อยให้ความฝันมาทำลายความสุขของเราเลยนะจ๊ะ พี่มีแต่ความรักและปรารถนาดีต่อบัวเท่านั้นละจ้ะ อย่างอื่นไม่ต้องกังวลนะ นาคินไม่รู้จะทำอย่างไร นอกจากพูดปลอบใจบัวไปเท่านั้น เขากังวลเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าบัวรู้ความจริงว่าเขาคือพญางูขาว เขากลัวว่าบัวจะรับความจริงไม่ได้ ส่วนบัวนั้นก็เก็บความสงสัยไว้ในใจ แต่ละวันละคืนที่ผ่านไป ความสงสัยของบัวก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนอยู่มาคืนหนึ่ง บัวตัดสินใจที่จะพิสูจน์ความจริง เพื่อให้หายสงสัย คืนนั้นเธอตั้งใจที่จะแกล้งหลับ เพื่อให้นาคินคลายใจ และหลังจากนั้นเธอก็นอนหลับตา แกล้งหลับและเฝ้าดูอยู่เงียบๆ พอตกดึกเมื่อนาคินเห็นว่าบัวนอนหลับไปแล้ว เขาก็เดินย่องออกจากบ้านไป ส่วนบัวเมื่อเห็นนาคินออกจากบ้าน เธอก็รีบลุกขึ้นและเดินตามหลังเขาไปเงียบๆ โดยไม่ให้เขารู้ตัว นาคินนั้นเมื่อเดินออกมาจากบ้านแล้ว ก็แปลงร่างเป็นพญางูขาวตัวใหญ่ และออกไปจับเหยื่อกินเป็นอาหาร เพื่อบรรเทาความหิวโหย บัวที่เฝ้าติดตามดูอยู่ เห็นเหตุการณ์เช่นนั้น เธอก็ตกตะลึงพลึงเพลิดไป ตัวชาและหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่ง เธอกรีดร้องออกมาเสียงหลง ทำให้นาคินที่กำลังจับเหยื่ออยู่นั้น รู้ตัวและหันกลับมามอง เขาเห็นบัวที่กรีดร้องและเป็นลมล้มพับไป เขาจึงรีบแปลงร่างกลายเป็นมนุษย์อีกครั้ง และเข้ามาอุ้มบัวกลับบ้านของเธอ เขาเฝ้าปรนนิบัติพัดวีจนบัวเริ่มรู้สึกตัว เมื่อบัวลืมตาขึ้นเห็นหน้าของเขา เธอรีบกระโดดถอยหนีไปอยู่มุมข้างฝาด้านหนึ่ง พร้อมกับร้องอย่างตกใจว่า อย่า อย่า อย่าเข้ามาใกล้ฉัน ฉันกลัวแล้ว อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันกลัวแล้วจ้ะ นาคินที่เห็นบัวหวาดกลัวอย่างสุดขีด และเสียสติไปนั้น จึงพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า บัว นี่พี่นาคินเองนะ บัวไม่ต้องกลัว เราอยู่ด้วยกันมานาน พี่ไม่เคยทำร้ายอะไรบัวเลยนะ บัวอย่ากลัวพี่เลย เมื่อบัวเริ่มตั้งสติได้ เธอจึงค่อยๆมองที่เขา และเริ่มสงบลง นาคินจึงพูดกับบัวว่า บัว เราอยู่ด้วยกันมานาน พี่รักบัวมากแค่ไหนบัวก็รู้ พี่ไม่เคยทำร้ายอะไรบัว พี่มีแต่ช่วยเหลือบัวทุกอย่าง พี่ขอโทษที่ต้องปิดบังบัว เพราะถ้าพี่บอกความจริง พี่กลัวบัวจะไม่รับรักพี่ และอยู่ด้วยกันไม่ได้ พี่ขอโทษ ต่อไปนี้บัวจะทำอะไรกับพี่ พี่ก็ยอมทุกอย่าง ขอแค่บัวยกโทษให้พี่นะ บัวจึงเริ่มคิดถึงสิ่งที่ผ่านมา ที่เขาทั้งสองเคยอยู่ร่วมกัน มีความรักและปรารถนาดีต่อกัน ช่วยเหลือกันทุกอย่าง เธอจึงเริ่มสงบสติอารมณ์ได้ และพูดกับเขาว่า พี่นาคิน น้องขอโทษที่ตกใจกลัวมากเกินไป น้องยกโทษให้พี่จ้ะ แต่ว่าน้องคงอยู่กับพี่ต่อไปไม่ได้ เราต่างกันน้องเป็นมนุษย์ พี่เป็นงู เราคงจะอยู่ร่วมกันไม่ได้หรอกจ้ะ นาคินมีสีหน้าเศร้าเสียใจ เขาจึงพูดว่า ถ้าอย่างนั้นพี่ขอเวลาถึงวันพรุ่งนี้ พี่จะทำงานทุกอย่างเพื่อให้บัวสบาย พี่จะเตรียมถ่าน เตรียมไม้ เก็บผักหักฟืน เตรียมน้ำให้เต็มตุ่ม พอทำครบแล้วพี่ก็จะไปนะจ๊ะ บัวได้แต่พยักหน้าและนั่งอยู่ที่มุมห้องไม่มาใกล้กับนาคินอีก กล่าวถึงมนุษย์นักล่าผู้มีความโลภที่ได้ยินเรื่องราวของงูขาวที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติ เพื่อตามล่าจับงูขาว พวกเขาสืบเสาะจนรู้ว่าพญางูขาวมาอาศัยอยู่กับบัว และบัวเป็นคนปล่อยพญางูขาวมา พวกเขาจึงติดตามมาจนถึงบ้านของบัว ขณะนั้นมีเพียงบัวที่อยู่บ้านตามลำพัง เพราะพญางูขาวได้ออกป่าหาอาหารมาไว้ให้บัว ทันทีที่พวกนักล่าเห็นบัว จึงพากันตรงเข้าไปจับบัวไว้ เพื่อเป็นตัวประกัน เพื่อบีบให้พญางูขาวมอบพลังพิเศษให้แก่พวกเขา เมื่อพญางูขาวกลับมาถึงบ้าน ก็ได้พบกับบัวที่ถูกจับมัดไว้อยู่กลางดินหน้ากระท่อม และมีนักล่าหลายคนที่ใช้มีดจ่อที่คอของเธออยู่ พญางูขาวนาคินเห็นดังนั้น ก็ตกใจและเป็นห่วงบัวมาก จึงพูดว่า พวกเจ้าปล่อยบัวเดี๋ยวนี้นะ พวกเจ้าจะทำอะไร ปล่อยบัวของข้าเดี๋ยวนี้ นักล่าคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้ากลุ่มพูดว่า หากเจ้าไม่ยอมมอบพลังให้ข้า เมียของเจ้าจะต้องตาย ฮ่าฮ่าฮ่าบัวจึงรีบบอกนาคินว่า พี่นาคินช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย ด้วยความโกรธและเป็นห่วงบัว พญางูขาวนาคินจึงแปลงร่างเป็นงูใหญ่ สายตาสีเขียวมรกตส่งแสงแวววับ พร้อมกับพูดว่า เจ้ากล้าทำร้ายนางได้อย่างไร เจ้าจงเตรียมตัวพบกับความพินาศเถิด ฉับพลันนั้นก็บังเกิดพายุใหญ่ พัดเอาฝุ่นดินฟุ้งตลบอบอวนเต็มไปหมด ฟ้ามืดมัวส่งเสียงคำรามกึกก้อง เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าและสายฟ้าก็ผ่าลงมาตรงที่หัวหน้าโจรยืนอยู่ ร่างของคนพวกนั้นกระจัดกระจายปลิวคว้างไปในอากาศ บัวเห็นดังนั้นจึงรีบร้องตะโกนว่า พี่นาคินอย่าทำอะไรพวกเขาเลย ฉันไม่ต้องการให้พี่ทำบาปอีกต่อไป พี่อย่าฆ่าพวกเขาเลยนะ มันจะเป็นบาปกับพี่เปล่าๆ นาคินได้ยินดังนั้น จึงได้สติและสงบลง ทุกอย่างในป่าก็กลับคืนสู่สภาพปกติ พวกกลุ่มโจรนักล่าที่หมุนคว้างอยู่ในอากาศตอนนั้น ก็ตกลงมาที่พื้นดิน ต่างคนก็ต่างสะบักสะบอมไปหมด ด้วยความกลัวในพลังอำนาจ เมื่อขาถึงพื้น พวกนักล่าจึงพากันล่าถอยและวิ่งหนีเข้าป่าไป เมื่อทุกอย่างสงบลงแล้ว นาคินจึงกลับกลายร่างเป็นมนุษย์อีกครั้ง และเดินมาหาบัว เขาก้มลงจับมือบัวให้ลุกขึ้น และพูดกับเธอว่า บัว พี่ขอโทษนะที่ทำให้เธอหวาดกลัว และตกอยู่ในความไม่ปลอดภัย ต่อจากนี้ไปพี่คงจะต้องกลับไปอยู่ในที่อยู่ของพี่ พี่จะบำเพ็ญศีลภาวนา เพื่อเกิดมาชาติหน้าจะได้มาพบกับบัวอีกในรูปของมนุษย์ ไม่ต้องเป็นพญางูขาวอีก บัวร้องไห้น้ำตาไหลพราก และพูดกับนาคินว่า พี่นาคินเกิดมาชาติใด น้องขอเป็นเมียพี่ และขอให้พี่เป็นมนุษย์ เราจะได้พบเจอกันทุกชาติไป นาคินกอดบัว พร้อมกับน้ำตาไหล พอค่อยคลายความโศกเศร้าลงแล้ว นาคินจึงเดินออกห่างจากบัว และกลับร่างเป็นพญางูขาวอีกครั้ง เขาเลื้อยเข้าป่าไป นับแต่นั้นมา บัวก็รักษาศีล และรอจนชาติต่อไป เพื่อจะได้พบกับนาคินอีกครั้ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ